เอาถุงขนมที่กินหมดแล้วไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยก่อนสิจ๊ะ เอ๊ะ ที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดไม่ใช่เหรอคะ คนทำความสะอาดมีคนเดียว แต่คนทิ้งขยะมีเป็นร้อยเป็นพันชิ้น ถ้าเราทุกคนกินกันแล้วทิ้งตรงไหนก็ได้ ทุกๆที่ก็จะเต็มไปด้วยขยะ ทั้งไม่น่าดูแล้วก็สกปรกด้วย ตอนกินยังพกมากินได้ ทำไมตอนทิ้งถึงเอาไปทิ้งลงถังขยะไม่ได้ล่ะจ๊ะ ไปทิ้งขยะด้วยกันนะ
ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีถังขยะค่อนข้างน้อยและไกลจากสถานที่ที่จัดให้ทานอาหาร คนที่มักง่ายจึงทิ้งตามพุ่มไม้ข้างต้นไม้สกปรกเต็มไปหมด
แย่จริงๆเลย คนเรามักง่ายอะไรอย่างนี้นะ ถังขยะก็มี แต่ไม่รู้จักทิ้ง เฮ้ย เห็นแล้วใช่ไหมจ๊ะ ว่าคนทำความสะอาดลำบากแค่ไหน จริงอยู่ว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา แต่เราก็มีหน้าที่ที่ต้องทิ้งขยะลงถังเหมือนกัน เพื่อให้เขาสามารถกำจัดขยะได้อย่างถูกต้อง
จำไว้นะคะเพื่อนๆ การท่องเที่ยวที่ดีคือการเที่ยวอย่างอนุรักษ์ นั่นก็คือการไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด ไม่แตะต้องหรือทำลายสถานที่ท่องเที่ยว และไม่เอาดอกไม้ ใบไม้ หรืออะไรก็ตามจากแหล่งท่องเที่ยวนั้นกลับบ้าน เอากลับไปแค่รูปถ่ายและความทรงจำก็พอนะคะ เพราะถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกัน ไม่ช่วยกันดูแล ต่อไปสถานที่เที่ยวก็จะเสื่อมโทรมและลดน้อยลงเรื่อยๆ และอาจจะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอีกเลยก็เป็นได้นะ